เมลีบักเต้ฆ่าคนเดียว
กูอยู่ที่แจแม่งแลนใส่กูอย่างเดียวเลย
ไปไป ป่ามึงนั่นมันคืนเอา ยาคักแกะ ยาเหลือหนึ่ง กาแฟมึงพันแล้วไปเอาอีกกล่องนึงเลยก่อนที่มันจะเอา กูได้ยินเสียงแล้ววะ
อ้าว มึงได้เอาไปแล้วไอ้เหี้ย
อันเดบอกอันนั้นเอาไป
มึงกูลองเปิดนี่ดิ
เอาไอ้สูมันสิพังเข้ามาแล้ว
อันนี้ไหม
อันไหนทางเข้าทางออกวะ
ไอ้ เดี๋ยวทางเขา
นี่ได้ exit ทางเขาเหี้ยทางออกไอ้สัตว์
<laughs>
ออกไปหาซอมบี้กันนะ
จังไหน มึง สิเอามึงก็เปิดประตู
อย่าให้ก่อนได้ไหมเปิดออกไปแม่ง จะเป็นแซนจริงๆเลยนะ
I'm a reload.
ทางเข้าทางเดียวกับลุมยิงแล้วล่ะนี่มึงสิวิ่งออกไปให้หยังซะ
พ่อสัตว์แลนด์นี่อยู่
วิ่งกลับมากระสุน
Reload.
มันคุ้นๆนะวะ ต้องวิ่งตามสปอตไลท์ไปดิ
Reload.
เออไปสิทางสปอตไลท์มันจะเป็นคอนเสิร์ต
แนมบ่เห็น
Oh, hell no, boy.
เออ ผมมันลังมาแล้วคือเหี้ย
ไปแล้วกูได้อาวุธ melee แล้ว
Pipe bomb.
เฮ้ยโอ้ มาจากไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย sniper sniper
Reloading.
โอ้แม่งกระสุนกูจะเบิดละแอะแอะมาอีกแล้ว
ตัวตลก
อหย่างแอะแอะวะ
เออตัวตลก
ตัวตลกตัวตลก
Reloading.
โอ้
เดี๋ยวยิงกู
Reload.
อุ้ยแม่งลังมาแล้วสู
กูเห็นประตู exit
Gotta reload.
ทางพี่ ใช่หรือเปล่าวะ
เฮ้ย กาแฟมาบักเต้ฮอดบุญเหรอ
Watch out.
วิ่งเลยยิงอยู่
โอ้โหแม่งไอ้กูท้องอยู่แม่งกูว่าอยู่ไอ้สัตว์
Reloading.
อุ้ยอุ้ย
บักเต้ถึงอย่างวะกระเด็นเข้ามา
Charger Charger
เอ้ยห่อห่อ เอ้ย
Charger บอกว่า Charger
ชัดเจอ
Hey, can somebody wait up? I gotta heal.
เฮ้ยกูเจออีเวียด
I can hear something going on in the stadium.
เอาอะไรมึง
เฮ้ยนี่เลย
รู้จักวะ
Stay away from the witch.
เอ้าไอ้สัตว์ เอา easy ดิแบบนี้ เอา easy ดิแบบนี้ไอ้สัตว์กูจอยยิ่งเลย
Everybody grab a weapon.
โอ้โอ แจ็คกี้
โอ้กระสุนเหลือนัดเดียวชิบหายเบิดกูยิงเล่นกันเลยไอ้เหี้ย
Through here.
เอาเดี๋ยวเพื่อน
นี่เข็มฉีดยา
เฮ้ออิหยังวะนี่ มึงตีกูให้หยังบักเม
เล่นแม็กนัมเว้ยแม็ก
อุ้ย
ลี
นัมของจริง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยมาถอยมาถอยมา
เอ้ยกระเด็น กูเป็นผู้เห็นเหตุการณ์
สูกูติดมุมสูกูติดมุม สูกูโดนสองที แม่งเอ้ยกูติดมุมกูโดนเบิ้ล พันหนึ่งพันแป๊บนึง
แซมวันแท็บเอา เฮ้ยสูแม่งงัวตายไอ้เหี้ยนะสงสารโอ้แม่งเป็นกระดูกไปแล้ว
สงสารเจ้าของกันเถอะ
เฮ้ยไผเรียนมาเอ้ยกูจะเผาทั้งเขา นี่ไอ้สัตว์มันทอบ
ทางนี้ทางนี้
เผาหมู่มึงนะมึงเห็นอยู่บ่นะ
ไม่นะ เผาเหล้าเผาเหล้า
เต้หมู่มึงถูกเผาอยู่ข้างหลังมึงเห็นอยู่บ่
เผาฟาง
เอ้ยมันถือยังนะ
นี่มัน
มันกาแฟเผามันเว้ย
เอื้อถ้าช่วยฉันด้วย help me I need some help โอ้โหคุยเอ้ยเลือดเขียวๆแม่งเหลืองเลยไอ้เหี้ย นี่ครับ
มีอย่างไรวะ
นี่ปืนเนี่ย
หมูเป๋เลย
Assault rifle. Across the rooftops.
เอาวะทางเทิงนี่วะ
Careful on these roofs.
เฮ้ยหลังคาวะโซ เออเต้มื้อนี้คันเลิกเล่นเดี๋ยวโอนวอลเล็ตให้เลยจัก20 บาท
ไม่มีเดี๋ยวเพื่อน
บ่มีกาแฟมีอยู่บ่จัก20 บาท มันสิหมดอายุฮะ
เฮ้ยสู มันมาแล้ว
มึงมีเงินในอั่นบัญชีบ่ล่ะ
มีอยู่แต่มันเติมขั้นต่ำ 100มันเติมขั้นต่ำ100
มึงคือบ่เติมใส่ wallet ซะไอ้สัส อ๋อ คือบ่เติมเลยวะแล้วเวลาไปเซเว่นก็ใช้
บ่
Shoot the clown!
ชาร์จเจอ อยู่ไสสูชาร์จเจอนะ อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่เออกูเจอโอ้โหแม่งเอ้ยกูตก
มันเอากูมันเอากู
สูซอยกูเนี่ย
We're a team!
มันอยู่ไส
ไอ้เหี้ยมึงถามหามันเฮ็ดหยังวะไอ้สัส แม่ง
โอ้ชาร์จเจออยู่ทางไหนวะชาร์จเจอ
เวียนกองยาเวียนกองยาอยู่ตรงนั้นน่ะ
Always count on you, though. Look here. Hey,
ใช่
and this here is some bullshit.
ทางไปนะข้างหน้านะ
สภาพ
กองยาอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
There's a spitter around.
กู เออแม่งเหยียบไว้เปิด
เฮ้ยกระสุนว่ะ
Hold on, y'all. I gotta heal. Yes.
ทางไหนต่อวะ สูตันได้นี่
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้
I'm opening it.
อีกแล้วบ่วะ
Get ready.
เซียนดีนะ
เอาไว้ทางนี้ก่อนเลย
เมียนมันไหมเต้สวย กูอยู่ติดมุมเลย
เผาก่อนเลยกูจังหวะนี้
กูว่าอยู่บนนั้นน่ะดีแล้วมีกระสุนให้เติมด้วย
ไปแล้วกูเหี้ย
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย Charger
ฉันต้องทำฉันยังไง
I need some help
<laughs> ขามัน
โอ้ยโอ้ยกูโดนลงลิ้นกูโดนลงลิ้น help me help me อ่า
โจมันบอกว่าอีหยังนะเปิดประตูเปิดประตูแล้ววิ่ง
เข้าประตูเข้า ประตู
Don't shoot me.
เดี๋ยวกูไปเอากระสุนก่อนกระสุนเบิด
Ammo here.
พ่อมึงอะ
ปิดยังไงวะปิดบ่ได้ เฮ้ย ตกใจ ดันบอดันบอ
Reloading here. Look out.
โอ้โห help
เอ้ยอย่างนี้
กูว่ามันถึงเวลาแล้วแหละเพื่อน ไป
ถ้าเจอถ้าเจอ ถ้าเจอ
ชาร์เจอร์ เออกูโดนมีรางจะโดนดึงว่ะน้ำมันกระเด็น ตัวหมูนอน
สุดเบิด สุดเบิด
You seriously cannot go
กูซ่อยอยู่กูซ่อยอยู่
แจม
because if you do,
อุ้ยโอ้โหพ่อมึงอะ
คนละทางเลยมึงไว้
เฮ้ยมาดิเดินมาเดินมาเลยเดินมาเลยมันอยู่ในห้องอันนี้ห้อง safe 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 ห้อง safe
ไอ้กูท้องรั่วๆกูไอ้เหี้ยนี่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 
I will bury you alive.
อีกูปิดประตู
ปิดประตูไหมสู
We're inside.
เออ
โคตรเหี้ยเลย
พอรู้ว่าห้องเซฟแม่ง
กูว่าอยู่คือไหลมารัวๆไอ้เหี้ย
วิ่งมา แม่งวิ่งผ่าดงซอมบี้
ว่าอยู่คือไหลมา เหี้ยแม่งสปอนต่อหน้าเป็นแสนเลย ตอนรถแฟไปการยิงมันตรงนั้นนี่หว่า
<laughs> Easy ไอ้สัส
มาเอายาไหมสู
มียาติมียา
โอเค โอ้เสียงบักเหี้ยนี่มาก่อนหมู่เลยแอ้ๆนี่
เออเหลืออีกกล่องนึงเออบักเต้มึงพันแล้วเก็บไปแล้วกัน
Break it to you, but I don't think they're actually here.
AK เด้อไผ่มัก AK
That chopper's gonna know something's up because nobody,
มีอิหยังเหลือให้กูเก็บบ่
มีมีอย่างมีปืน
เบิดแล้ว
And that'll signal the chopper pilot.
ไปเต้เปิด
Oh, that's brilliant.
Let's find the stage.
I'm sorry about all the bad stuff I said about your crappy band.
Reloading.
ใจ
Reloading.
ฟาร์มฟาร์ม กูเจอแล้วเจอสารเขียว
<coughs>
ห้องนี้ทุกคนเอ้าอิหยังเนี่ย
มึงถ่ายห้องน้ำ
ปวดเหี่ยวติไอ้เหี้ย <laughs> ออกกันนี่หน้าห้องน้ำเนี่ย
ต่อคิวเนาะ
หลังเข้าหลังเข้า
Keep your eyes peeled. I hear a charger.
โซ Charger
ต้องไปข้างหน้าวะ
Charger Charger อยู่ข้างหน้า
ของเอ้ยมันเอากู ตายยังวะ
แค่ เฮ้ยโอ้
นี่ล่ะบักเหี้ยล่ะกูสั่งแม่งนี่
เออแม่งแอบแล้วโดด
Reload. Any ideas on how to start the finale?
ตะคุ่มตะคุ่มไอ้สัส
แล้วมันโดดเร็วนะตอนหนีก็โดดหนีนะ
Reloading.
เฮ้ยสูเห็นหอคอยอยู่นั่นอันนั้นอยู่
เออกูเห็นอีหยัง
เฮ้ยมาฮอดงานคอนเสิร์ต
ไป
ฟ้าๆวะ
แล้วบ่วะ
ไปไปมึงมานี่มึงมานี่
เอ้ยนี่ล่ะด่านสุดท้าย
I put this to better use than me.
บนหัวสู
แล้วฮอจะมาหามเรากูจำได้
บนหัว
ไปวิ่ง
Incoming! Turn on the lights!
โอ้ข้างหลังเป็นดงสูบนหัวเป็น ดง
Reloading here.
ดูพร้อมยัง
ไปแล้วกู
Reloading here.
กูเพิ่งดึกอะ
Coach, stop shooting me.
เต้ เต้กูไปนำเต้เพื่อน
กูคือบ่โยนอิหยังไปแหน่
เออ
โยนหยังบ่มีเนี่ยประเด็น
กูเดซสู
กูว่ามันกองอยู่สี่อันตัว
นะกูอยู่ชั้นล่างให้ก็ได้มะ
เขาคือบ่อยู่คนละหอคอย
เออว่ะ
สูมียาอยู่ตรง
ไม่อยากหมอง
นี่แหละมันจังดึงกันได้
เวที
จะโมโลทอฟ
มียาอยู่ตรงเวที
เฮ้ยเราต้องไปเวทีไปเวทีคนหนึ่งดิบุกไป
กูเองกูเองกูเอง เดี๋ยวนะหมู่มึงโดนยิงอยู่
Assault rifle.
อ๋อ
เนี่ยนะมันต้องไปกดตรงไหนเริ่มคอนเสิร์ต
เอ็ม
แล้วหุ่น
โอเค
Reloading.
จะมาไอ้สัตว์
เดี๋ยวแป๊บนึงแค่นี้มันก็มาแล้วล่ะ
โอ้โหแม่งตะบ่เริ่มยังมาละไอ้เหี้ย
Got a defib unit.
เดี๋ยวเคลียร์ผีได้เดี๋ยวกูวิ่งไป เอา
เอามันเบิดเลยดิไอ้สัตว์
เคลียร์เบิดละ โอเคไปละ
เดโมโลท็อป
เอ้ยเอียงวะนะ
เฮ้ยสูเก็บอันแกดเจ็ตมาเนี่ย
ยา กูถืออันนี้แล้ว
I'm gonna regret this, but turn it up.
เฮ้ย สู่ยาเต็มเลย
มีทางใต้วะ
บนเวทียาเต็มเลย
เฮ้ยผู้
เขาคือบอกไปอยู่บนเวทีวะ สู แห่มาละ
มันมาฝากเรื่องมัน
อุ้ยชาเจอชาเจอ
เฮ้ยยังเนี่ย
ชาเจอ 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 เฮีย
<laughs>
เฮีย
เอียงนะสู
มันเป็นผู้ มันเป็นผู้
อี เอียง
มันเป็นผู้เฮีย
เฮ้ยบนเวทียาเต็มเลย เอียงนะสูตายละบ่มี
โอ้
บ่น่าลงไปเลย
หยัง มีเครื่องปั๊มหัวใจเต้แต่อยู่บนเวทีว่ะ
โอ้แตกสองไอ้สัตว์
อยู่ในกูเดี๋ยวละ
หายแล้วกาแฟมึงอยู่คนละหอคอยกับกูแล้วมาแจ็คกี้มันมาหากูแล้วนี่
<laughs> ตก
กาแฟ
กูแตกแน่ไง
กาแฟ
เอาไหนดีวะ
กาแฟกูโดนแจ็คกี้ดึง
บุ๊กแม่งหอยนกแตง
กูออกบ่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยถ้าผีถ้ามึงจะทุบกูขนาดนี้มึงก็
เอากูตกโอ้โหจีจีเลยไอ้เหี้ย
<laughs> แป้โดน
เรียบร้อยจบแล้ว
เฮีย
ไอ้สูลงไปแล้วฟ้าวขึ้นมาหอคอยเด้อ
มึง ผีแม่งเตะกูแบบโหดร้ายมาก
ให้กูอะไรก่อนที่จะกดอ่ะก่อนให้กูโยนไอ้ผู้ให้แล้วก่อนนะ ผู้แม่งโคตรมีประโยชน์ทำไม
เดี๋ยวสูตั้งสติดีๆ ข้างนอกแม่งค่อนข้างดุว่ะ
Okay, here's the plan.
เขาสิแคมป์เวทีบ่หรือสิแคมป์บนหอคอย
Dogs.
ไปวิธีกันเลยไปวะ
Just playing.
นั่น
เวทีมันมียานะหรือเก็บยาก่อนแล้ววิ่งไปแคมป์หอคอยบ่
It's all kinds of fireworks, smoke, and shit. That chopper pilot can't miss it. I've never seen the Midnight Riders, but okay.
ระวัง Charger
I'm a reload.
มันฟ้าวไปเนาะ
Start the finale.
ขึ้นเวทีไปเอายา
Reloading. Healing.
กูเป็นแสนนะ
Come on, man.
อุ้ยแม่งระเบิดเต็มเลยมันรอบอิหยังเต็มเลย
อืม
กูว่าเล่นอยู่ข้างล่างนี่แหละ
Reloading.
ยังบอกได้บนเวทีของไหล
รับไปนะ
It's my ass you shot. Heads up. This shit'll help. Hold up, gonna heal.
เนาะ
ละ
Better.
สูมาเก็บยาคนละอันแล้วขึ้นไปบนนู้นปะ
เอาละวะนี่กูกดนี่นี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยาเหลือตั้งสี่อันกาแฟ
ไปนึงไปนึง
First aid kit here.
บักเต้มาเก็บยาเนี่ย อะดรีนาลีนวะเอากูหลุด
กูมีอยู่ยาเนี่ยกูจะไปเล่นข้างบนเหรอซูเปอร์เล่นแถวนี้เหรอ
กูยืนนิ่ง แล้วแต่ เล่นข้างบนดีกว่ากูว่าเก็บของเก็บยาเก็บอย่างไปแล้วขึ้นไปเล่นข้างบน
เก็บเบิดแล้วบ่ยาอู้แม่งเหลือหลายเอ้ากูเติมเอง
กูว่าขึ้นหอคอยเดียวกันแล้ว
Hold on, y'all. I'm healing.
Reloading!
อย่า
เก็บไว้เล่นแล้วลอกหน้าก็ได้เผื่อมันเหลือคัน มัน
That's what I'm talking about.
พอกระเทินกันนะไปไปขึ้นหอคอย
แล้วใครจะกดเนี่ยผู้เนี่ย
กู กดพูบ่ กูก็ได้
แล้วก็กดอันนี้ก่อนดิ เอาละวะ
เออ
Reloading.
อุ้ยพวกมันกาแฟเผากู <laughs> กูยืน เอาเลยได้กดพูเลยได้
เออ
เอากดจังไหนวะ
ทางน้ำมันไม่ได้หอบเต็มเลย
เอ้ยพุกกดจังไหนวะ
กดยิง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 ผู้ยิงใส่ผู้เออแม่นเอ้ยมีเครื่องจูดอยู่นี่
อันนี้
มันกดระเบิด
เอ้ยเปิดอันนั้นดิเปิดอันดิ
สรุปแสงของวีพี
เอ้ยเครื่องจู๊ดเอาวางไว้เผื่อมีคนล้มจะได้อันนี้
เอาพีหายไปเบิด
ประเด็นคือเฮ็ดจังไหนต่อ
เอ้าแม่งเอ้ยต้องไปกดเรื่องคอนเสิร์ตอีก
เอ้ากูเองก็ได้กูเองก็ได้
เย็ดเข้ กูลงมาแล้ว
ไปเจอกันหอคอยนู้น
เดี๋ยวกูกด
แล้วแต่
เออเออถึกซุ่ม
เดี๋ยว กูวิ่งละ
ชาเจอชาเจออุ้ยตายเลยวะ โอ้ยโอ้ยไวเปอร์แม่งเชี่ยโอ้โหโคตรเหี้ยเลย
เออ ไวเปอร์ยิงหอคอย
<laughs> กระเจิง
ไวเปอร์แม่ง
กระเจิงไอ้สัส
ที่มันยิงหอคอย
I gotta heal.
กี้แจ็คกี้
อีหยังอีกมันนี่สู
อุ้ยลงลิ้นลงลิ้นลงลิ้น
รอบที่แล้วกับไวเปอร์รอบนี้กับไฟ
เจอไหม โอ้มุกโดนมุกโดนไล่ตายแล้ว
โอ้แม่งกูถึกไล่ที่ว่ะเหี้ย
กูรู้ละกูรู้วิธีละกูวิ่งกลับไปเอาอะดรีนาลีนบนเวทีก่อน
เอ้ยเสือกูถึกยังเนี่ย
กูเต็มพื้นอยู่นะมึงเห็นอยู่วะ เจอโมโลท็อก
โอ๊ยยิงกูทำไมวะ
Jockey!
แจ็คกี้แจ็คกี้ฮันเตอร์
Grabbing a shot.
เฮ้ยกูถือขี้
ตัวมังนั่นถึงแจ็คกี้นะ
กูนี่แหละไอ้สัตว์
บุกบุกแทงแทงแทง
กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่ <laughs> กูบ่มียาด้วยสู
Hot stuff coming.
เออกูถือไว้เปิดโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งจองลายจองพานกูชิบหายเลย โอ้โหโอ้โหบักเจ็บ
กูฆ่าไวเปอร์ละ ปีเตอร์ชื่อมัน
โดบยาก็แล้วกูจะว่านี่
อุ้ยลงลิ้นลงลิ้นลงลิ้น
ไปอยู่หอคอยเดียวกันดีกว่าวะ
มาแล้ว
เสียงมาละ
แล้วพุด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 
ไหนวะ
กินแสน
อุ้ย โมโลท็อกข้างล่างน่าจะเหลืออีก2 ขวดอยู่
เปิดมา
เก็บมาบ่หันนี้ไอ้สัตว์เกลี้ยงแล้ว
เปิดตาย
มันหลายอยู่ด้วยนะแนมไปยังเห็นอยู่นะ ตรงฝั่งพุ่นนะ
เออนี่
ขวามือมึงนะ
อุ้ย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 
ค่อยๆใช้ก็ได้มึง
สามขวดสามขวด
เออแม่งอยู่ข้างๆกูเลย
บ่ต้อง ฟ้าวก็ได้ สำนีดิ
ทางพี่ทางพี่ทางพี่
มันกากเกินไปหรือเปล่าครับ normal เนี่ยต้อง hard แล้วมั้ง กูเห็นอย่างแวบๆด้วยสู
แม่งถึงไรทีไอ้สัตว์
ลงลิ้นลงลิ้น
ปืนกูหายไปไหน
อุ้ยบุกบุกทางคุณ
พุ่นไหนวะ อ๋อสตองเกอร์วะ
เฮ้ยอิหยังอิหยังดึก แท่งแท่ง
สตองเกอร์ ข้างล่างมี Boomer มานะ
เฮ้ยสู้กูถือขี้แจ็คกี้เอากูแล้ว แจ็คกี้เอากูแล้วซอยเนี้ย
ยิงอยู่ยิง
โอ้โอ้ my god
อยู่
กูหนาเขียว
มกเต้อยู่ทางไหนวะ
หนาเขียวมากเลยตอนนี้
ดึกดักดึกดักป่าไฟดักให้กู
เต้เต้หลังมึงสตองเกอร์มา
อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
กูเต็มหน้ากูเลย
เอื้อกูโดน เฮ้ยสูฮอ
เอ้ยไปฮอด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 
ฮออยู่ใส่วะผีเต็มเลย
ปล่อยแล้วฉัน
กูโดดไปกูตายแน่วะ
ฮอ
ขึ้นแม่งใดเนี่ยไอ้เหี้ย
เพราะกูเผาข้างล่างไปแล้วด้วย ต้องโดดแล้วแหละ
เต้เพื่อนกูยิงให้เต้
สัว
เต้กระสุนกูจะเบิดแล้ว
เจอกีตาร์กูเป็นไงเจอกีตาร์กูเป็นไงวะ เฮ้ย
สูกูเป๋มาเลยเลือดก้าวมาเลยสู้
เต้กูยิงให้เต้
ไปบ่ได้
เอ้ยบักแข้งมา
เอ้ยกูก็บอกอยู่แม่งคนไฟลุกมาละบุญ
โอ้
เย่ ต้องให้บักเต้ตายไอ้สัส
ตายวะ
กูอ่านเกมขาดเพื่อนกูยิงบักเต้
โคตรเหี้ยเลย ยิงกู <laughs> กูว่าอยู่กูเลือดเหลือ15มันก็ไปบ่ถึงจักเทื่อ